เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และ ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ ประธานสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมเชียร์ พร้อมทั้งให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอล โรงเรียนเทศบาล สาม วัดไชนาวาส ในการแข่งขัน วอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่า รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ เก้า ปีที่ สามสิบสอง ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามศูนย์กีฬากรมสามัญ โรงเรียนกรรณสูตศึกษาลัย